สวัสดีครับ เช้านี้ที่บ้านอ่างนะครับอำเภอม็อกโจวจังหวัดsonlaนะครับ ผมเดินลงมาเลาะดูเพื่อเก็บ ลูกสตรอเบอรี่นะครับนี่เป็นบ้านของพ่อติ่งนะครับ บ้านน้องทูหรือไทยด้วยครับสองพี่น้องนะครับที่กำลังเดินเก็บอยู่ ก็เขาปลูกสตรอเบอรี่น่าจะเยอะกว่าใครๆในหมู่บ้านนี้นะครับแล้วผมก็พักที่นี่ก็เลยเดินลงมาดูกันนะคือบ้านอ่างนั้นเป็นที่ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ อากาศดีทั้งปีด้วยนะแล้วชาวบ้านที่นี่ก็แต่ละคนนั้นก็มักจะทำบ้านเป็นยกพื้นสูงสไตล์บ้านไทยโบราณก็เพื่อให้นักท่องเที่ยวจากทางที่ต่างๆนะครับ มาพักอาศัยนะครับ ส่วนทางด้านบ้านพักนั้นมีหลากหลายนะครับ กระจายไปอยู่ทั่วอำเภอนะราคาก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ใครจะเลือกห้องที่มีเป็นห้องเดียว หรือเป็นมีอาหารพร้อมนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปครับ
แต่เท่าที่ผมเคยมาพักข้างในตัวอำเภอเข้าไปอีกสัก2 กิโลเนี่ยเขาเก็บผมอยู่ที่ ผมจำไม่ได้ว่า 80 บาทหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันนั้นไม่ได้ทานข้าว แต่ถ้าทานข้าวด้วยก็น่าจะ หัวหนึ่ง ก็คงไม่น่าจะเกิน 300-400 บาทนะครับ ถูกมากครับ ผมเปรียบเทียบราคาที่พักในพม่านะครับ ในลาวในจีนใน เอาประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ในลาวในจีนในกัมพูชาในพม่าในไทย เวียดนามถูกที่สุดแล้วครับ แล้วก็การ เขาเรียกว่าการปรับปรุงพื้นที่การต้อนรับขับสู้นี้ ทางเวียดนามนี่เขาพัฒนาไปพอสมควรนะครับ ว่าในเมืองใหญ่หรือในตามต่างจังหวัดก็สะอาดสะอ้านนะครับ อันนี้เป็นบ้านผู้ไตนะครับ พูดสำเนียง ถ้าคนไทยใน ประเทศไทยมักจะเรียกว่าสำเนียงเซโปนนะครับ ถ้าบ้านเราก็จะมีอยู่ในอำเภอ เลิงนกทานะครับตำบลห้องแซงตำบลบุ่งค้านะครับสำเนียงนี้ครับ หรือสำเนียงจังหวัดเลย หรือสำเนียงสุพรรณหรือสำเนียงนครศรีธรรมราชก็ใกล้เคียงกันนี่ปลูกเยอะมากเลยเจ้าของบ้านอากาศที่นี่มันหนาวหนาวตลอดนะครับ เมื่อเช้าก็มีฝนด้วย เมื่อวานผมอยู่ที่เมืองมุน เมืองแล้วก็วันก่อนอยู่ที่เมืองยุนน้ำยุนเมืองไรนี่ร้อนนะครับอุณหภูมิ 28 องศา แต่ที่นี่มา 4 ถึง 8 องศาเองครับ ถ้ามีฝนด้วยครับหนาวมาก เสื้อที่มีอยู่ใช้ไม่ได้เลยครับ หมู่บ้านนี้ ผู้คนเป็นมิตรนะครับ เป็นหมู่บ้านโบราณนะครับ ในกลางหมู่บ้านยังมีสัญลักษณ์หนึ่งที่คนไทย นักวิชาการอาจจะสนใจก็คือมีต้นโพนะครับ อนุมานว่าประมาณ 450-500 ปี อันนี้ผมอันนี้จากความ การอนุมานผมเองนะฮะน่าจะ สมัยที่พระเจ้า ชัยเชษฐาธิราชนะครับ ท่าน ปกครองล้านช้างนะ อันนี้คงปลูกแล้วไม่ขึ้นนะครับเพราะดินเนี่ยถ้าใช้ซ้ำ2 ปี 3 ปีก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ2 ปีใช้ไม่ได้แล้ว ถ้าบ้านเราก็อากาศที่นี่ผมประมาณว่า เหมือนผมอยู่ดอยอ่างขางเลยครับ ยังมีสวนดอกไม้สวนแฮปปี้แลนด์นะครับมีถ้ำ มีแหล่งวัฒนธรรมหลายอย่างนะครับมีทั้งไทยขาวไทยดำนะครับ ขมุนะครับหรือข่าค่านะครับ อยู่ที่นี่เยอะ หมู่บ้านนี้เวลาที่ คนมาเที่ยวอีกช่วงหนึ่งก็คือพิธีเสนขอฝนนะครับซึ่งมีชื่อเสียงพอสมควร เดี๋ยวผมจะลองเดินไป ข้างนอก หน้าบ้านนิดนึงนะครับ มองไปทางโน้นนะมีสวนสนนะครับป่าสน ถ้าเดินไปก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่ไว้สำหรับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ นักท่องเที่ยวจากทางใต้กลุ่มคณะต่างๆก็จะมาเที่ยวกันนะครับ นี่ โซ ป้าว่าเฮิรนหานเนาะ เฮิรนหานว่าวว่าเฮิรนหาน แคว่าเฮิรนหานเป็นโฮมสเตย์ทั้งหมดนะครับ ที่นี่ไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษหรือพูดภาษาเวียดนามนะครับพูดภาษาไทยคำสั้นๆคำโดดเขาก็ฟังออกนะครับ หรือพูดภาษาลาวเขาก็ฟังออกนะครับเพราะว่าห่างจากชายแดนลาว38 กิโลเมตรนะครับ ช่วงนี้เนื่องจากไวรัส โคโรนาไวรัส ระบาดนะครับที่นี่เขาก็เรียกว่าโรคหานะครับ เขาว่าคนเป็นหา ก็ไม่มีใครมาเที่ยวเงียบปกติช่วงเดือนนี้เป็น high season คนจะเยอะมากนะครับ เสน่ห์ของการเที่ยวในเวียดนามก็คือ ไม่มีการสวิงทั้งด้านราคา service นะครับหรือค่าห้องถ้าในประเทศอื่นอย่างเช่นในพื้นที่ในไทย ในพม่านะครับ ชาวต่างชาติในช่วงท่องเที่ยวแพงเข้าไปอีก ในลาวอย่างเงี้ยครับบางช่วง high season ก็จะราคาจะสูงขึ้นไปหน่อยไทยไม่ต้องพูดถึงครับ ผมว่าราคาสวิงมากเลย จาก 1,000 ขึ้นเป็น 3,000 ถึง 5,000 นะครับ ราคาท่องเที่ยวที่ท่าน มาเยือนหลักร้อยนะครับห่างจากฮานอยประมาณ220 กิโลเมตรนะครับ มาทางเหนือตะวันตกเฉียงเหนือ เราจะผ่านฮานอยฮวาบิงนะครับ ผ่าน ไมโจนะครับแล้วก็เป็น ม็อกโจวนะครับจากม็อกโจวเข้าไปอีกประมาณ ไม่แน่ใจว่า120 กิโล103 กิโลผมจำไม่แน่ใจนะครับ ก็ถึงอำเภอเมือง sonla นี่นะครับบ้านน่าอยู่นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับต้อนรับแขกนะครับ เป็น สมัยโบราณคงเป็นลานข่วงนะครับ เพราะผู้ไทยเนี่ยจะต้องลงข่วงนะครับมีการทอฝ้ายเข็นฝ้ายนะครับดีดฝ้ายผู้ชายก็มาขับนะครับเป่าปี ดีดพิณก็ว่าไปนะครับ อันนี้บ้าน ลุงกับป้าครับ อันนี้ก็รับนักท่องเที่ยวได้เยอะนะครับ อันนี้จะใหญ่มากครับอันนี้เป็นพี่น้องกันเลยนะครับบ้านติดกันที่เขาทำกั้นนี่เพราะว่าลมมันแรงและหนาวจัดนะครับนักท่องเที่ยวนั่งไม่ได้ครับ มันบางทีอุณหภูมิลงไปถึง1 องศาครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ สะอาดนะครับผมเปรียบเทียบกับหลายๆที่ที่ผมมาทางนี้นะครับอันนี้เป็น ของใช้พื้นบ้านนะครับของใช้โบราณ ไม่ว่าแอปเขา ออม ไหหนึ่ง ไส้ ครับ นี่ก็เป็นผ้าทอต่างๆนะครับ เอาไปโชว์ ป้าเนี่ยเป็นไทยสางนะครับส่วนลุงเป็น ไทย sonla ครับ อย่างล้างหน้านะครับช่วงนี้เงียบมาก ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรสำหรับรับนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนผมนั้นมาประจำอยู่แล้ว นี่ยานพาหนะที่ผมขับมาหลายวันนะครับ บางวันก็นอนในรถครับก็ไม่ใช่บางวันนะครับหลายคืนนะครับนอนในรถ เพราะว่า อากาศมันเย็นมากไป เมืองสวยครับ เมืองนี้ต้องอยู่สัก5 คืนนะครับแล้วก็ขับมอไซค์ครับเที่ยวดู นอกจากมีฟาร์มโคนมที่มีชื่อเสียงของทางภาคเหนือแล้วยังมีฟาร์มเลี้ยงปลาแซลมอนนะครับ ปลาแซลมอนนี้เขาเอามาจาก เพาะพันธุ์มาจากทางซาปานะครับเอามาอนุบาล นี่ด้านหลังเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ1 2 3 4มีน้ำอุ่น ผมว่าม็อกโจมีความพร้อมมากนะครับเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูห้องนอน ห้องที่ผมนอนนะครับ ไอไปกระเด้อเอ็ม นอนอ่ะโอ้ ห้องนี้นอนได้สัก1 2 3 4 คนนะครับ ห้องนี้ก็ประมาณนี้โอ้1 2 3 4 6 คนนะครับ ส่วนห้องนี้ผมนอนอยู่นะฮะห้องนี้จะใหญ่หน่อย เมื่อคืนนี้ผมนอนที่นี่ อากาศดีทั้งปีที่เมืองนี้ ร้อนก็ไม่ร้อนจัด นอนบ่ได้อ่ะ แทนลง เอาเข้าไปเอาแทนลงมาอีกลกึกกึก โอ้ยแปน แปนเฮิรนน่ะนะโอ้ดิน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 มันนอนได้ อันนี้เจ้าของบ้านนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ผมเลยเรียกเอ็มเรียกแม่นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับลำลากันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆเข้ามาชมนะครับ กดติดตามกด Subscribe หรือว่ากดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ